สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BABYMONSTER WORLD คลิปนี้แอดมาแล้วค่ะ มาต้อนรับเดือนใหม่ด้วยการอัปเดตข่าวคราวของน้องๆ Baby Monster เพื่อได้รับชมกันค่ะ ไหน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  เมื่อคืนใครรอเกอร์แบตแอดบ้าง แอดยอมรับเลยว่าเมื่อคืนนี้ฉันนั่งขัดสมาธิรอรุ้นสดๆก็เพราะว่าเมื่อคืนเป็นคืนวันพฤหัสบดีเวลาสี่ทุ่มไทย ที่ถือว่าเข้าเดือนกันยายนตามเวลาในประเทศเกาหลีแล้ว เดือนที่ YG ออกข่าวว่าจะเดบิวต์น้องๆ Baby Monster กับพวกเราไงคะ แต่แล้วก็เหมือนอกหักดังเปาะ อกหักตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่ม เพราะไม่มีอะไรมาอัปเดตเพิ่มเติมจากช่อง Official ของน้องๆเบมอนเลยค่ะ แต่ถามว่ารอไหวไหม ก็คงต้องบอกว่าไหว รอมาสักขนาดนี้แล้ว รออีกสักนิดจะเป็นไรไปใช่ไหมคะเพื่อนๆ
Okay.
และล่าสุดมีข่าวคราวแพร่ในโลกออนไลน์กันอย่างหนาหู ว่าน้องๆ Baby Monster อาจจะได้ไปเปิดตัวบนคอนเสิร์ต Born Pink Finale ของรุ่นพี่ Blackpink ไม่รู้ว่าเรื่องนี้เท็จจริงแค่ไหนนะคะ แต่เขาบอกว่าเป็นข่าวมาจากวงใน ซึ่งจากข่าวก่อนหน้านี้ที่เคยมีคน spoil ว่าน้องๆจะมาที่ไทย แล้วน้องๆก็บินมาไทยกันจริงๆ เอาแล้ว ฉันตื่นเต้นแล้วหนึ่ง คราวนี้ spoil ได้แรงมาก แบบนี้ก็ต้องรอดูกันนะคะว่าข่าวลือเบมอนจะไปแสดงคอนกับรุ่นพี่ Blackpink จะจริงไหม แต่ณเวลานี้ข่าวนี้แอดไม่ confirm นะคะ แต่เอามาเล่าให้เพื่อนๆตื่นเต้นเล่นๆกันไปก่อน อีอีฉันไม่ยอมตื่นเต้นคนเดียวหรอก และสำหรับรุ่นพี่ Treasure นั้น ล่าสุด YG ก็ประกาศว่าจะปล่อย เอ็ม วี เพลง Bomb ในเดือนกันยายนนี้ แต่ยังไม่ปักวันนะคะ เอาละเซแบบนี้เบมอนสแตนก็ได้แต่ถามว่า แล้วเบมอนจะมาเมื่อไหร่เนาะ งานนี้ต้องเลื่อนอีกเดือนถัดไปหรือยังไง นี่ YG อย่าทำไข่สือ ได้โปรดเห็นใจคนคอย อ่ะไหนๆเมื่อวานนี้ก็ไม่มีการอัปเดตอะไรจาก YG เกี่ยวกับการเดบิวต์ของเบมอนเลย และก็เหมือนน้องๆจะรู้ เกิดความเห็นใจปราณี ว่าแฟนๆนี้จะขิดกันหมดแล้วห่อเหี่ยวหัวใจกันเหลือเกิน น้องๆก็เลยเดินออกมาปรากฏตัวให้แฟนๆได้เห็นกันด้วยค่ะ เริ่มจากตอนกลางวันที่น้องชิกิต้าออกมาจากตึก YG แต่งตัวมาอย่างเท่เลย และสะพายกระเป๋าสีชมพูใบเดิมด้วยค่ะ เงงเงงเงน่ารักอ่ะยายหนูชี้ ตกกลางคืนมาก็ได้เห็นน้อง RORA ออกจากตึก YG สักแวบก็ยังดีกับกระเป๋าเป้ใบใหม่ และอีกกลุ่มก็เป็นน้องภริตา HARAM และชิกิต้าที่เดินตามออกมากันอย่างพร้อมเพรียงในเวลาประมาณสี่ทุ่มเกาหลีค่ะ ชิกิต้าโบกมือให้แฟนๆใหญ่เลยทำท่า fighting ให้ด้วย มัดผมมวย bun น่ารักทะมัดทะแมง เจ้าชิกิคงอยากให้กำลังใจแฟนๆที่มารอนะคะ ดึกดึกดื่นดื่นก็ยังจะรอ น้องๆก็ซ้อมกันหนักมากแน่ๆเลยช่วงนี้ ยังไงเป็นกำลังใจให้ทั้งแฟนคลับและเบมอนเลยนะคะ และวันนี้น้องภริตากับ HARAM ก็มาโผล่ที่ TikTok และ Instagram Baby Monster Official ด้วยค่ะสองสาวมาเต้น Lovely Challenge ของรุ่นพี่อักมู น่ารักมากๆเลย ทุกความสวยมารวมกันตรงนี้ น้ำตาฉันจะไหล มองซ้ายมองขวา ลูกกระตาไม่โฟกัสเลย มันเลือกจ้องสักคนไม่ได้เลยจริงๆ ทำฉันต้องนั่งวนดูไปไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบ มัน มัน มันหงอยมาก HARAM เปล่งออร่าเป็นสาวอย่างสวย แถมใส่เสื้อ Lovely ซะด้วย ส่วนน้องภริตาแสนหวานยิ้มสดใส ยิ้มมันทั้งคลิปเลยเงื้อเงื้อเงื้อน่ารักมาก ใส่เสื้อ tank top ที่ออกแบบโดยพี่ริสาพี่สาวของ ASA ด้วยนะคะ support กันดีมากเลย สามัคคีที่สุด ว่าแต่เด็กๆเต้น challenge เพลงรุ่นพี่จะทั้งตึกแล้วเนี่ย เหลือแต่เต้นเพลงตัวเองนะคะลูก เมื่อไหร่จะได้เต้นเพลงตัวเองให้แฟนๆเห็นสักทีนะ และนี่ก็คือข่าวของเราทั้งหมดในคลิปนี้ที่แอดเอามาฝากให้เพื่อนได้รับชมนะคะ นี่ถ้าน้องๆเบมอนได้ไปเปิดตัวที่คอนพี่สาว BLACKPINK จริงๆ โอ้ยฉันทำตัวไม่ถูกแล้ว จริงไม่จริงไม่รู้ แต่ฉันตื่นเต้นไปก่อนแล้ว ภาพมันมา เพื่อนๆคิดว่าไง เม้นมาเลย มีความเป็นไปได้แค่ไหน อยากให้ไปเปิดตัวบนคอนรุ่นพี่ BLACKPINK ไหม แล้วมีอะไรอยากจะฝากบอกถึงน้องๆเบมอนบ้าง เม้นมาได้เลยใต้คลิปนี้สำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนรักเพื่อนๆในช่อง Baby Monster World มากมาย อย่าลืมกด subscribe ไว้นะ ไปละบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย